กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ แถวนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้แล้วแหละ แถวนี้นะครับ มันจะมีเจ้าเถื่อนอยู่นะครับผม เรียกอะไร เจ้าถิ่นนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขับรถนะครับ ข้ามเลนตอนไหนนะครับ ถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมา เขาจะเอิ้นหลาเราแน่นอนนะครับ แม่งแถวนี้เถื่อนชิบหายเลยครับผม แต่ผมไม่เอ่ยถึงแล้วกันนะครับผม แถวนี้เถื่อนจริงๆ นะครับ แล้วคุณรู้นะครับผม ถนนมันแคบนะครับ เวลารถใหญ่นะครับ เวลารถใหญ่นะครับ มันจะเลยข้ามเลนไปอยู่แล้วนะครับผม มันก็จะมีช่วงบางที่บางตอนนะครับ ที่เราไม่สามารถขับในเลนของเราได้นะครับผม แต่มันก็มีเจ้าถิ่นอยู่นะครับผม เวลาเราขับรถไปแบบนี้ใช่ไหมครับ เกิดว่ามีรถมอเตอร์ไซค์อย่างข้างหน้านี่ครับ ถ้าเกิดว่าเขาสวนมานะครับผม เวลาเราวิ่งนะครับ เราไปอยู่เลนเขานิดหน่อย เขาจะเอิ้นหลาแล้วนะครับผม ผมโดนมาหลายรอบแล้วนะครับ เช้านี้ก็ยังโดนอยู่เลยนะครับผม ยัง พอดีผมไม่ทันเอามือถือขึ้นมาถ่ายนะครับ เช้านี้ก็ผมโดนนะครับ ผมโดนหลายรอบแล้วนะครับผม แถวนี้นะครับ เป็นจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนาะ อันนี้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าใครไม่เคยมา แล้วมาครั้งแรก แล้วขับข้ามเลน แล้วเจอรถมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมานะครับ มันจะเอิ้นหลาทันทีเลยนะครับผม แต่มันก็อาจจะไม่ทุกคนนะครับ แค่บางคนนะครับผม แค่คนที่หัวร้อนกาหรือยังไงนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม นี่นะครับ อย่างถนนเส้นนี้นะครับ คุณดูนะครับผม มันกว้างแค่ 4 เมตรนะครับ ถนนนี้นะ กว้าง 4 เมตรนะครับ ข้างใน 2 เมตรนะครับ น่าจะ 2 เมตรครับ อาจจะไม่ถึงก็เป็นไปได้นะครับ เพราะมันแคบนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมดูเอานะครับผม โอ้ ผมโดนหลายรอบแล้วนะครับ ถ้าผมมีกล้องวันไหน ผมจะเอามาลงทันทีเลย เสียดายผมไม่มีกล้องนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอามือถือถ่ายไปก่อนนะครับ จะโดนไหมตอนนี้นะ วันนี้จะโดนไหม ลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อกล้องมานะครับ จะซื้อกล้องมาติดแล้วนะครับผม อันตรายมากนะครับ เอิ้นหลาเรานะครับ เอิ้นหลาเรา แล้วก็ เนี่ยครับ คุณผู้ชมดูนะครับ เวลามันมีโค้งนะครับ ตัดโค้งเขาอะไรเนี่ยนะครับ ขับคร่อมเลน หรือว่าตอนเช้านี้นะครับผม ผมขับมาอยู่ดีๆ นะครับ เพราะว่าถนนมันแคบนะครับ ผมขับเร็วไม่ได้ ผมขับประมาณ 60 นี่แหละครับ มีมอไซค์คันหนึ่งนะครับผม จี้ตูดผมมาเลยครับ จี้ จี้มา อ้าว พอผมเลี้ยวนะครับ พอผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายไป แล้วก็ ผมเลี้ยวซ้ายไป แล้วก็มันเอิ้นตวยก้นผมบอกว่า แม่งขับรถช้าชิบหายเลยนะครับ อ้าว ผมว่า พอดีผมเปิดกระจกไง ผมได้ยินนะครับ ชัดมากนะครับผม ผมได้ยินชัดขนาดนะครับ พอดีผมเปิดกระจกนะครับ ตอนนี้ก็เปิดอยู่นะครับ รอฟังเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะได้ยินไหม ว่ามันจะได้ยินไหมนะครับ นี่ก็รอฟังอยู่เหมือนกันนะครับผม มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีมอไซค์สวนมานะครับ แล้วบางคันก็สวนมาอยู่นะครับ เขาอาจจะไม่หัวร้อนเหมือนคนอื่นนะครับผม หรือว่าตอนผมมานะครับ ผมก็มาปกตินะครับ ไม่ได้ขับปาด ไม่ได้ขับอะไรกวนตีนนะครับ ผมก็ขับมาปกติแบบนี้นะครับผม แล้วพอดีมันโดนที่โค้งนะครับ มันโดนที่โค้ง แล้วก็ผมก็กินเลนเข้าไปนิดนึงแบบนี้นะครับผม ผมกินเลนไปนิดนึงใช่ไหม เวลามอไซค์มาเลย เอิ้นหลาเลย แม่งขับรถหาอะไรวะ นะครับผม ยินชัดแจ๋วเลยนะครับ เสียดายผมไม่มีกล้องติดรถยนต์นะครับผม ถ้ามีกล้องเนี่ยผมเอามาลงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม รอผมติดกล้องเมื่อไหร่เสร็จนะครับ ถ้าผมเจอนะครับ ผมเอาเลยนะครับ แต่ถ้ามีกล้องแล้ว เราจะมาเถียงเขาได้นะครับ เราเถียงเขาได้นะครับ แต่ผมไม่มีกล้องนะครับผม ผมก็เลยต้องเอาตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เกิดว่าเขาทำร้ายผมขึ้นมา มันก็ไม่คุ้มนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่มีกล้องเป็นหลักฐานนะ ผมก็จะเย็นๆ ไปก่อนนะ ผมก็จะเย็นๆ ไปก่อน ตอนผมไม่มีกล้องนะครับ ถ้าผมมีกล้องขึ้นมาเมื่อไหร่ อ้าว มันมาแอกหลาผมเลย ผมสวนทันทีนะครับ ผมไม่ยอมแล้วนะครับผม ผมโดนหลายรอบแล้วนะครับ ผมขับมาปกติของผมนี่แหละครับ ผมก็ไม่ได้ไปปาดไปแชะอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ขับมาเรื่อยๆ เลยครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผม ถนนมันแคบนะครับ มาช่วงนี้มันก็ยังแคบหน่อยนะครับ ถนนปกตินะครับ สองเลนนะครับผม อันนี้กว้างอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ตอนที่ผมมาตะกี้นะครับ แถวๆ นู้นนะครับ มันเป็นเขตชุมชนนะครับ แต่ถนนมันก็น้อยนะครับเนาะ นะครับ ถ้าขับสวนไปเมื่อไหร่ โดนแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ถนนมันกว้างแล้วนะครับผม อันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมติดกล้องวันไหนแล้วผมเจอวันไหนนะครับ เดี๋ยวผมเอามาลงให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผม วันนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับผม มันก็เลยเขตนั้นมาแล้วนะครับ เขตนี้ปกตินะครับ เขตนี้นะครับ ไม่ล้วนนะครับผม ถ้าเราไม่กวนตีนเขาก่อนนะครับ แถวนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมพูดไปตอนตะกี้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ นั่นนะ ล้วนจริงๆ นะครับ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ กับมื้อเจ๊านี้นะครับ เจ๊านี้ก็ผมโดนแล้วนะ ที่ผมว่านะครับ ขับรถจี้ใต้ผมมานะครับ เพราะผมเปิดไฟเลี้ยวอะ แม่งขับช้าชิบหายอะ เพราะมันถนนมันแคบครับ มันเขตชุมชนนะครับผม จะไปด้วยได้ไรเนาะ ครับผม ฝากด้วยครับผม สวัสดีครับ